ทั้งๆที่เราก็ใช้ไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ทำไมไฟฟ้าไม่ถูกลง ย้อนกลับมาทำร้ายเราด้วยการสร้างเขื่อนที่ให้มันเกิดผลกระทบอย่างรุนแรงกับเราด้วย ไหนเราจะต้องมารับผลกระทบที่มันเกิดขึ้น ไหนเราจะต้องมารับภาระค่าใช้จ่ายไฟฟ้าที่มากขึ้น แพงขึ้น นี่คือประเด็นที่ผมคิดว่ามันมันเป็นการเอาเปรียบชุมชนมากเกินไปครับ
สิบ ปีของการรอคอยคำตัดสิน เครือข่ายประชาชน แปด จังหวัดไม่สามารถยื่นฟ้องหน่วยงานรัฐได้ โดยสาระหลักคือ สัญญารับซื้อไฟฟ้าไม่ใช่สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงในแม่น้ำโขง นั่นอาจมีผลถึงการสร้างเขื่อนตัวต่อไปที่จะตามมา ในสถานการณ์ที่กำลังการผลิตไฟฟ้าล้นระบบ
ลักษณะของการทำเขื่อนที่ประเทศลาวครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่โรงไฟฟ้าล้นเกิน เราก็ยังไม่เชื่อหรอกครับว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยครับจะสูงจนกระทั่งโรงไฟฟ้าที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ไม่เพียงพอนะครับ